สำหรับเรื่องราวของ Multiverse ที่เคยเล่ามา หนึ่งในนั้นจะมีอยู่โลกหนึ่ง ที่เรื่องราวของความรักมันนั้นประสบความสำเร็จ แถมโลกแห่งนั้นยังสงบสุขอีกด้วย ชื่อของโลกนั้นก็คือ LovedTale และในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวสานต่ออย่างแท้จริง เอาล่ะ ขอสวัสดีชาวแฟนดอมทุกท่านสำหรับเรื่องราว Wanderer Tale Story ในวันนี้ จะเป็นการสรุปเรื่องราวของ LovedTale 2 การผจญภัยของเหล่าลูกหลาน เข้าสู่บทนำสำหรับผลงานของ LovedTale ตั้งแต่ภาคที่ 1 ถึงภาคที่ 2 ถูกแต่งโดยนักเขียนที่มีชื่อว่าอารานิต้าเปเรส เธอนั้นได้ลงผลงานของตัวเองเอาไว้ทั้งใน YouTube รวมไปถึงเว็บ Tumblr ซึ่งสามารถไปติดตามผลงานของเธอกันได้ ถึงแม้ในช่วงนี้ เธอนั้นจะวาดแต่ comic สั้นก็เถอะ แต่ก็พอมีเนื้อเรื่องสั้นบางตอนที่ใช้สำหรับการปูเนื้อเรื่อง หรือไม่ก็อาจจะถูกกล่าวถึงภายในเนื้อเรื่องหลักเช่นกัน เพราะงั้นแล้วก่อนที่จะเริ่มต้นเนื้อเรื่อง เรานั้นมาปูเนื้อเรื่องกันสักหน่อยสำหรับเรื่องราวของเหล่าเด็กๆใน LovedTale มันนั้นได้เริ่มต้นขึ้น หลังจากที่พ่อแม่ของแต่ละคนได้แต่งงานและสร้างครอบครัวกันขึ้นมา นับแต่นั้นเหล่าลูกหลานแต่ละคนก็แทบจะมีจุดเชื่อมโยง เป็นเหมือนกับญาติพี่น้องภายในชุมชนของเหล่า monster โดยมีพี่ใหญ่เป็นลูกชายคนโตของแซนเดอร์สเกลตัน เขาคนนี้มีชื่อว่าฟาน พ่อหนุ่มผู้มีพลังของ monster และมนุษย์ รวมไปถึงบทบาทให้เป็นเหมือนกับแซนในรุ่นต่อไป บอกเลยว่าในแต่ละเหตุการณ์ของ comic สั้นมักจะเกี่ยวข้องกับตัวของพี่แกอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นความพยายามในการตามจีบลูกสาวของคาร่าและแอสเรียลที่เธอนั้นมีชื่อว่าอาสลาซึ่งในแต่ละครั้งที่พี่แกไปตามจีบอาสลานั้น ก็มักจะเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายอยู่เสมอ ไม่ว่าจะโดนน้องชายของอาสลาอย่างชาเลียว ที่มักจะหาวิธีมาแกล้งตัวของฟาน ถูกดอลลี่ ลูกสาวของพวก monster ประเภทตุ๊กตาอย่างเจ้าแมดดัมมี่ เธอคนนี้คือหนึ่งในคนที่ชื่นชอบตัวของฟาน และมักจะเป็นตัวการที่สร้างความวุ่นวาย และประกาศศึกกับตัวของฟานอยู่เสมอ และคนสุดท้ายศัตรูหัวใจอย่างคริสทอฟตามชื่อของพี่แก่เขาคนนี้เป็นลูกชายของแซนในจักรวาลเดลต้าลูน พอดีว่าใน verse นั้นคริสในจักรวาลนั้นไปจีบแซนเข้าให้นี่สิผลสุดท้ายมันก็เลยทำให้มีตัวตนของคริสทอฟเกิดขึ้นมานั่นเอง อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่คริสทอฟหลุดเข้ามาในโลกของ LovedTale พอดีว่ามันนั้นมีเรื่องบังเอิญเกี่ยวกับประตูมิตินิดหน่อยผลก็เลยมักจะมีเหตุการณ์ที่เราเด็กๆ ข้ามรูหนอนไปยังสถานที่ต่างๆ อย่างเหตุการณ์ที่พวกลูกๆของแซนย้อนกลับไปในอดีต spoil เรื่องราวในอนาคตให้กับพ่อแม่ฟัง หรือไม่ก็การต่อสู้ระหว่างฟานกับคริสทอฟที่แม่งเกิดขึ้นเพราะว่าเจ้าคริสทอฟได้ไปหลงรักแอสลาเหมือนกัน ผลก็เลยทำให้พวกลูกชายของแซนจำเป็นจะต้องต่อสู้กันเองขึ้นมา แต่ที่แน่ๆฟานนั้นไม่สามารถสู้คริสทอฟได้ แถมยังต้องให้อัสลามาปกป้องอีก เรียกได้ว่าหมดสภาพกันเลยทีเดียว ผลสุดท้ายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่าลูกๆของแซนต่างก็ไปฟ้องพ่อตัวเองว่า นี่ป๋าคุณไปมีเมียน้อยตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยคำพูดนี้แทบจะทำให้แซนสะดุ้งโหยง แถมอาจถูกฟิกไล่ไปนอนนอกบ้านเช่นกัน จากนั้นด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานั้นก็กลายเป็นจุดเริ่มต้น ของเรื่องราว LovedTale 2หรือก็คือเรื่องราวในรุ่นลูกนั่นเอง เปิดเรื่องมาในเช้าอันแสนสงบสุข ในขณะที่เราพี่น้องมานั่งปิกนิกกันอย่างสบายใจ ทางด้านของพี่ใหญ่ก็นอนซึม เนื่องจากเมื่อหลายวันก่อนพี่แกนั้นได้พ่ายแพ้ให้กับคริสทอฟมาเรียกได้ว่าความมั่นใจที่มีแทบจะหายไปหมดสิ้น แต่ที่แน่ๆด้วยการมาของคริสทอฟมันนั้นทำให้เราเด็กๆ ต่างก็รู้สึกแปลกใจกับการมีอยู่ของโลกคู่ขนาน รวมไปถึงแผนการบางอย่างที่เจ้าคริสทอฟไป spoil ให้กับเจ้าดอลลี่ฟัง ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่จบง่ายๆล่ะนะ แต่ที่แน่ๆทางด้านน้องสาวของฟานที่มีชื่อว่าซาลิเธอนั้นพนันว่าพี่ชายของเธออาจจะแพ้อีกรอบแน่ๆในขณะที่เธอกำลังแซวพี่ชายของตัวเอง ทางด้านของพี่ใหญ่ก็หยิกน้องตัวเองไปหนึ่งที ก่อนที่เธอจะบอกเล่าความจริงให้ฟังว่า นอกจากการต่อสู้ของพี่ชายของเธอ ทางด้านของซาลิก็ไปเผชิญหน้ากับเจ้าตุ๊กตาดอลลี่ที่กำลังตามล่าโต๊ะของเธออยู่ แต่ว่าตอนนั้นก็โชคดีที่ได้ลูกชายของอันไดช่วยเอาไว้ สุดท้ายสำหรับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น หลังจากที่คริสตอฟพูดคุยกับดอลลี่เสร็จแล้ว เขานั้นก็ได้กลับโลกของตัวเองไป แต่ก็มีโอกาสที่จะกลับมาอีกครั้ง เพื่อที่จะต่อสู้กับฟาน และแย่งอัสลามาเป็นของเขาให้ได้ เรียกได้ว่ารักสามเศร้าครั้งนี้ทำให้ฝั่งพี่ใหญ่รู้สึกอารมณ์เสียแบบสุดๆ แต่อย่างน้อยก็ได้อัสลาช่วยปลอบใจในระดับหนึ่ง ในขณะที่เราลูกหลานกำลังพูดคุยกันอยู่ ทางด้านของดอลลี่หนึ่งในตัวการที่สร้างความวุ่นวาย เธอนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา ซึ่งครั้งนี้เธอนั้นไม่ได้มาเพื่อสู้ แต่มาเพื่อขอความช่วยเหลือต่างหาก เนื่องจากก่อนหน้านี้ดอลลี่ได้ส่งข้อความมาหาลูกชายคนโตของพ่อเพลัสที่มีชื่อว่าพาไพทอน ถ้านับญาติกันแล้ว พาไพลัสนั้นแต่งงานก่อนแซน และมีลูกคนแรกที่มีชื่อว่าพาไพทอน ผลก็เลยทำให้ตามลำดับญาติ พาไพทอนนั้นคือพี่ชายของฟานอีกที และด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ดอลลี่นั้นบอกว่างานนี้ค่อนข้างจะจริงจัง เพราะมันนั้นเป็นภารกิจค่อนข้างจะอันตราย แต่ก่อนที่ดอลลี่จะอธิบายต่อทางด้านของฟาน ก็ได้ถามดอลลี่เกี่ยวกับประเด็นที่เธอไปพูดคุยกับคริสตอฟเรียกได้ว่าเรามาเคลียร์เรื่องนี้กันก่อนดีกว่า ทันทีที่ฟานถามเช่นนั้น ดอลลี่ก็คิดว่านี่นายก็เป็นห่วงฉันอย่างนั้นเหรอเนี่ยผลสุดท้ายดอลลี่ก็ยอมเล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่คริสตอฟมาพูดคุยกับเธอนั่นก็เพราะว่าพี่แกนั้นได้มาเตือนเกี่ยวกับเหตุการณ์บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในอดีตโรงงานของดอลลี่ จากนั้นเธอก็ได้เล่าเหตุการณ์ต่างๆให้ฟัง เมื่อ 2 ปีก่อน ดอลลี่นั้น เธอนั้นเคยทำงานอยู่ภายในโรงงานสร้างตุ๊กตา ที่ดูเหมือนว่าจะสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นภาชนะให้กับบางสิ่งบางอย่าง และด้วยเหตุการณ์ในวันนั้น วัตถุสีดำที่คล้ายคลึงกับดวงวิญญาณมันนั้นได้เข้าสิงร่างตุ๊กตาภายในโรงงาน ก่อนที่จะกอบร่างของเราลูกหลาน monster อย่างพวกฟานนั่นเอง และด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทางด้านของดอลลี่ก็ได้ทำการหลบหนีออกมา ก่อนที่จะกดสวิตช์เพื่อที่จะปิดตายโรงงานตุ๊กตาลับนั้นไปนั่นเอง เรียกได้ว่าเธอนั้นทำทุกอย่าง เพื่อที่จะผนึกมันเอาไว้รวมไปถึงการระเบิดทางออกด้วยเช่นกัน อย่างน้อยๆในตลอดที่ผ่านมา ภายในโรงงานลับนั่นก็สามารถกักขังพวกมันได้เกือบ 2 ปี แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้นานขนาดนั้นหรอกนะ เพราะเจ้าร่างโคลนของพวกฟานมันนั้นมีพลังคล้ายคลึงกับตัวจริงพอสมควร ดังนั้นแล้วทางด้านของดอลลี่ก็เลยอยากให้พวกฟานไปช่วยจัดการมันสักหน่อย แต่นอกจากวิธีที่จะไปอัดพวกวิญญาณพวกนั้นแล้ว ดอลลี่ก็ได้เสนออีกเส้นทางที่มันนั้นดูไม่ดีสักเท่าไหร่ เอาพลังของพวกเองน่ะไปมอบให้พวกมันสิ เรียกได้ว่างานนี้ไม่ใช่เรื่องตลกสำหรับเป้าหมายของพวกร่างโคลนจากความมืดนี้ แท้จริงแล้วมันนั้นต้องการล็อกเก็ตหัวใจของพวกอาสลา ที่นั้นตอนนี้มันนั้นถูกแบ่งเป็นสองซีกด้วยสาเหตุบางอย่าง ก่อนที่ดอลลี่จะทำการเฉลยปมต่างๆ เกี่ยวกับสร้อยคอของสองพี่น้อง ที่มันนั้นได้เก็บซ่อนพลังแห่งความชั่วร้ายเอาไว้สำหรับเรื่องราว comic สั้น ก่อนที่จะเกิดเรื่องราวของ LovedTale 2มันนั้นจะมีฉากที่ดอลลี่ได้ทำการขโมยสร้อยคอของแอสลาไป เพื่อที่จะทำการวิเคราะห์ว่าแท้จริงแล้วมันนั้นเก็บซ่อนอะไรอยู่ จนเธอนั้นมาพบว่าแท้จริงแล้วสร้อยคอทั้งสองเส้นมันนั้นเป็นผนึกที่เก็บซ่อนพลังแห่งความเกลียดชัง ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นพลังเก่าของคาร่า แต่ก็ได้พวกของฟิกช่วยเอาพลังนี้ออกไป พร้อมกับผนึกพลังนี้เอาไว้ในล็อกเก็ตหัวใจของพวกอัตล่านั่นเอง และด้วยเหตุนี้มันก็เลยทำให้ดอลลี่มักจะมาโจมตีพวกของฟานเพื่อที่จะเอาล็อกเก็ตหัวใจนั่นเอง แถมเมื่อไม่นานมานี้ ทางด้านระบบคอมพิวเตอร์ของดอลลี่ก็ได้รายงานว่าพวกร่างโคลนมันนั้นทำลายประตูหลักมาได้แล้วทำให้งานนี้จำเป็นจะต้องรีบกันสักหน่อย ถึงแม้ว่าจะมีเหล่าพี่น้องบางส่วนค่อนข้างจะไม่อยากช่วยสักเท่าไหร่ทั้งลูกชายของอันไดรวมไปถึงน้องชายของอัสลา แต่ก็นะสำหรับงานนี้พวกพี่ๆคนโตค่อนข้างจะไม่คิดอะไรมาก เพราะดูเหมือนว่าจะเป็นการผจญภัยของครอบครัวนั่นเองสำหรับสองสาวที่เหมือนกับมัฟเฟตและทอเรียว คนหนึ่งเป็นลูกสาวของกิลบี้กับมัฟเฟตส่วนอีกคนหนึ่งเธอนั้นมีชื่อว่าอาสเทลเป็นลูกสาวของแอสกอร์กับทอเรียว หลังจากที่พวกเขาได้ขึ้นมาบนโลก Underground รวมไปถึงการได้รับคาร่ากับแอสเรียวกลับคืนมาอีกครั้ง ผลก็เลยทำให้ครอบครัวดิมเมอร์กลับมามีความสุขอีกครั้ง จนทอเรียวอยากจะมีลูกสาวอีกคนหนึ่งให้กับพวกแอสเรียวและคาร่า ผลก็เลยออกมาเป็นแอสเทลนั่นเองแต่ก็น่าเสียดายที่พี่ของเธออย่างแอสเรียวกับคาร่าพวกเขามีอายุห่างกันเกือบ 20 ปี เรียกได้ว่าอายุห่างกันเกินคาดจนต้องเปลี่ยนมาเป็นพี่ใหญ่คอยดูแลพวกน้องๆอีกทีหนึ่ง ในเมื่อเราพี่ๆคนโตต่างก็เห็นดีเห็นงามกับการผจญภัยครั้งนี้ทำให้เราน้องๆที่ไม่พอใจจำเป็นจะต้องติดตามไปด้วย ถึงแม้ว่างานนี้จะขนเราพี่น้องไปมากมายสักเท่าไหร่ ทางด้านของฟานก็ค่อนข้างจะกังวลกับเรื่องนี้ แถมคนที่เป็นกังวลมากที่สุดดันเป็นตัวของซิก น้องชายคนเล็กของบ้านแซนเดอร์สเกลตัน ผู้ที่เบื้องหลังสืบทอดพลังแห่งการ reset มาจากตัวของฟิกซ์แถมน้องแกยังเป็นที่รักของ WD Gaster ปู่แท้ๆของน้องแกเช่นกัน เรียกได้ว่าถ้างานไหนน้องแกรับไม่ไหว เดี๋ยวคุณปู่จากเดวอยจะเป็นคนจัดการเอง หลังจากที่หัวหน้ากลุ่มพี่น้องอย่างตัวของฟานตัดสินใจแล้วที่จะช่วยดอลลี่ ทุกคนก็พร้อมใจที่จะไปช่วยเช่นกัน ถึงแม้ว่าจะมีบางคนที่ใจไม่สู้ก็ตาม โดยหนึ่งในนั้นก็คือตัวของอัสลา เธอนั้นยังไม่ได้เตรียมใจที่จะรับรู้ความจริงของแม่ของเธอสักเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆทางด้านของซิกเขาเองก็ไม่อยากให้พี่ชายของตัวเองไปเผชิญโชคกับเรื่องนี้เช่นกัน แต่ก็นะผลสุดท้ายเราพี่น้องครอบครัวใหญ่นี้พวกเขานั้นก็ไม่ทิ้งกัน ก่อนที่จะเตรียมใจเดินทางไปยังโรงงานร้างของดอลลี่ ซึ่งมันก็ทิ้งร้างมาเกือบ 2 ปี สภาพของมันก็ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ในขณะที่ทุกคนกำลังเดินเข้าไปในนั้น ทางด้านของซิกก็ใช้พลังแห่งการ save บันทึกเส้นเวลาก่อนที่ทุกคนนั้นจะเดินเข้าไป ซึ่งในขณะที่ทุกคนกำลังเดินเข้าไปในถ้ำต่างคนต่างก็กุมมือ ไม่ว่าจะเป็นพี่หรือน้องของตัวเองเอาไว้ แต่ที่แน่ๆ ทางด้านของสองพี่น้องซึนเดเระอย่างแอสลากับคาเลียวสองคนนี้ไม่ค่อยอยากจับมือกันสักเท่าไหร่ จนทำให้ลูกพี่ฟานต้องยื่นมือไปหาอัสลาก่อนที่จะกุมมือของตัวเองเอาไว้ เรียกได้ว่างานนี้ฟานได้ทำคะแนนกับอัสลาไปอีกหนึ่งแต้ม แต่ไม่ทันที่จะได้จูจีกันมากสักเท่าไหร่ ในที่สุดเหล่าพี่น้องทุกคนก็มาถึงทางแยก ที่จะนำไปสู่ห้องโถงแกนกลาง ณสถานที่ที่ขังพวกร่างโคลนเอาไว้ แต่อย่างไรก็ขอจบเรื่องราวเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันสำหรับการขุดเรื่องราวของ LovedTale กลับมาเล่าอีกครั้ง จริง ๆ ก็ต้องยอมรับว่า ผมนั้นได้ดองเรื่องราวนี้เอาไว้เกือบ1ปีเต็ม แถมมีท่านผู้ชมบางส่วน ก็ได้ส่งคำขอเกี่ยวกับ LovedTale เข้ามา ผมก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะมาสรุปเรื่องราวของรุ่นลูกกันสักที คิดว่าน่าจะแบ่งได้ประมาณ 3 ตอนจบ ถ้าไม่ติดที่จะเอาในเรื่องอื่นมาเล่าล่ะนะ โอเค ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ไว้จะรีบสรุปตอนต่อไปออกมา แถมอีกเรื่องหนึ่ง comic LovedTale ถูกเขียนมาเป็นภาษาสเปนทำให้งานนี้แม่งแปลยากชิบหาย ผมก็เลยต้องฝาก translate จากตัวของ YouTube ช่วยแปลออกมา ก่อนที่ผมจะต้องมาจับใจความว่าในเรื่องนั้นมันกำลังจะพูดถึงเรื่องอะไร แอบคิดว่าถ้าตัดบางบทไปมันจะรู้เรื่องหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าช่างมันก็แล้วกัน สามารถนึกว่าจะกดไลค์หรือ Subscribe หรือแม้แต่จะสมัครสมาชิกเพื่อเลี้ยงน้ำชากันได้ ไว้มาตามหาเรื่องเล่าใหม่ๆกันได้ โอเค GGWP Good Game Will Play.